สวัสดีนครลำปางครับผม เราอยู่กันที่ร้านอุ่นไอรักจังหวัดลำปางครับ บรรยากาศดีมากๆเลย ไปชมพร้อมกันเลยครับผม เป็นร้านของเพื่อนผมเองครับ มาพร้อมกับน้องแพนกับน้องพีทนะครับผม ร้านแบบสไตล์ทรงญี่ปุ่นมากครับผม นี่เราไปข้างในกันเลยครับผมไปกันเลยครับเฮ้
ครับมันมี
เมนูนะครับ
เมนูต่าง
เข้ามาในร้านนะครับ สวัสดีแป้ง นี่ฮะอ๋อขนมเค้กครับ นี่แม่ค้าสวยมากครับ นี่จะหล่อมากนะครับ นี่มีแบบ adventure แล้วครับ ที่ห้อยโหนให้เล่นด้วยครับผม เดี๋ยวผมลองเล่นดูท่านผู้ชม นี่ นี่มีบันไดสวรรค์ด้วยครับ
ๆในสวรรค์ ที่จริงให้เลือก
นี่ฮะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับผม มีระเบียงนาด้วยครับ นี่
บรรยากาศแบบกลางทุ่งนาแต่ด้วยความสะอาดและเรียบร้อยแบบดีมากเลยนะครับ
ใช่
มีที่นั่ง
ชมวิวทุ่งนาแบบนี้เลย
อ่า มีที่หย่อนขาด้วยนะครับ มีกาแฟวาง
นากำลังจะข้าวกำลังจะออกนะครับผม
ก็ชม
มาแล้วครับผม อื้อหือ
หวาน อ๋อข้าวหมูโอเค
อ๋อ
โอเคแล้วนี่ก็เป็นขาไข่นะครับ
อืม ชิมกัน อืม นี่ไอศครีมก็ทำเองนะครับ โอเคไอติมกันครับ อืม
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 ต้องกินหมากนะครับแต่มันก็แบบไฟหวานเลย
อืมมันบอกแอบประมาณละ
อืมที่ไทยก็เออ
เรียบร้อยได้ขนมเค้กกลับบ้านด้วย อร่อยมากๆท่านผู้ชมอย่าลืมมาแวะกันนะครับ ที่บ้านไร่อุ่นไอรักครับผมนี่ฮะ
อุ่นไอรักครับพี่
ถ้ามาตอนเย็นจะดีมากครับบรรยากาศโคตรดี
ใช่อยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ เดี๋ยวพิกัดแผนที่จะแปะไว้ใต้คลิปครับผม
เออขอเข้านะ
นี่บรรยากาศแบบว่ากว้างมากๆนะครับผมมี สนามเด็กเล่นนะครับ ของเล่นให้เด็กเล่นด้วยนะครับผม